กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี เฮียโจ้ทุกคนเลยนะครับนะ อันนะครับผมทุนเจ็ดหมื่นครับที่มาเดินเกมให้เบิ้งนะครับพี่น้องนะเดินเกมแล้วพร้อมบอกพร้อมบอกเทคนิคไปด้วยแล้วกันนะครับไม้แรกแตกสูงไปก่อนนะครับผมนะ ไม้แรกแหกสูงไปเลยนะครับผมนะสังเกตหน้าเต๋านะครับเวลาเราแทงนะครับผมนะสังเกตหน้าเต๋านะครับผมนะตอนนี้หน้าเต๋ามันสลับจังซี่นะครับเราสันนิษฐานมันเลยต่ำไม่น่าจะไหลนะครับผมนะ เบิ่งง่ายๆไปลัวสีห้าหัวกระติกข้องกระดวงปัวแล้วครับผมอือคือนะครับพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้องนี่นะครับผมสไตล์ไฮโลไทยของเฮียโจนะครับพี่น้อง
สี่ ห้า หก
อ่ะนะครับผมนะ เบิ่งนะครับนี่นะครับถ้ามันตัดแนวนี้นะครับผม เราคิดไว้เลยว่าสูงไม่น่าจะเบิ้ลแน่นอนนะครับดูด้วยตานะครับผมนะสไตล์แบบนี้นะครับผมถ้าเจอหน้าเตาแบบนี้ให้เราสวนต่ำทันทีนะครับพี่น้องนะ นะครับผมอันนี้ก็บอกเทคนิคไปน้ำนะครับผมนะ อ่ะนะครับผม เปิดงามๆอารามแช่แลกันไปตามสไตล์โคตรเสียดนะครับผมนะ นะครับขอแสนหนึ่งพ่อนะครับผม เทละแสนเทละแสนกับพ่อไม่ต้องเอาอย่างไรนะครับพี่น้องไงนะครับผม อุ้ยต่ำครับพี่น้องต่ำแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะครับผมตัวเชื่อมก็คือว่าหกสองเอวอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมมันถึงสีบวก
หนึ่ง หก
มันเป็นตัวเบื่อนนะครับผมก็ถือว่าเราอ่านเขาถูกต้องนะครับแต่มันบ่เข้านะครับนะ กระจักว่าจังไดนะครับพี่น้อง อ่านนะครับผมอ่านเข้ากันตัวนะครับพี่น้อง เขาต่อไปนะครับผม เราสิเปลี่ยนเป็นสูงเบืองนะครับผมนะ มันอาจจะเป็น เอาหกเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับผมก่อนหน้านี้มันเคยเข้ามาต่ำหนึ่งตาเห็นไหม ตรงหกสองเอี่ยวนะครับผมช่องว่างระหว่างนะครับผมนะ เขาตัดไม่ใช่ว่าเราจะเล่นตัดสองตัดสามอะไรให้มันยาวนะครับเราต้องหาจังหวะลงให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ว่าลงมั่วลงตัวนะครับผมนะ มันก็สิเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้องเออสามเอี่ยวครับพี่น้อง
หนึ่ง สาม หก
โอ้โหนะครับเต้นที่สีลงต่ำนะครับแสดงว่ามันเป็นเขาตัดสองตัดต่ำแน่เลยนะครับผมนะ สองตัดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เอานะครับผมก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมหกสิบกว่าคนนะครับนะ ทุนแสนนะครับเหลือแสนกับโบเป็นหยังดอกนะครับผมก็ยังกำไรอยู่นะครับผมทุนเจ็ดหมื่นไป เอานะครับผมต่อไปนะครับผมเขาแบบนี้ก็ต้องส่วนสูงแล้วครับผมนะ ถึงแม้เราจะเสีย สสามสี่ไม้นะครับขอเข้าแค่ไม้เดียวเท่านั้นนะครับเราฟื้นเลยเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าการอย่างเกมเนี่ยมันต้องใช้อัตรานะครับผมการดูเสียงนะครับผมนี่ เอาเปิดมางามๆรถน้องละว่าจังได หกสี่สามก็เต็มข้องกระดวงปัวแล้วครับบอกแล้วนะครับผมนั่นเลยครับพี่น้อง แม่นบอละหมวยอื้อหือสี่หมื่นหกนะครับพี่น้องเสียเทียละหมื่นนะครับผมได้เทียละสี่ห้าหมื่นนี่ก็โอเคอยู่นะครับผมถ้าเรามีทุนตามเหนือนะครับผมเนี่ยสเต็ปโคเซียนก็บ่ต้องอย่างไรนะครับผมนะ อ่านเขาตามสไตล์โคเซียนไปล้วนนะครับผมนะ อ่านะครับผมต่อไปนะครับผมสถิติใต้ต่ำเลยครับผมต่อไป นะครับผมขอแสนหนึ่งนะครับพี่น้อง แสนเดียวเท่านั้นนะครับผม ไม่ต้องทางอื่นทางไกลนะครับผมนะ เปิดมานะครับผมนะ เปิดมางามๆเปิดมางามๆแนวใดเนาะครูบา หาสามเอี่ยวครับตีมข้องกระดองปัวเลยครับบนจังๆนะครับผม ทุนเจ็ดหมื่นไปมาเสียนเก้าก็เรียบร้อยเท่านั้นแล้วนะครับผมกำไรเสียนหนึ่งเห็นเห็นเลยครับพี่น้องบอยู่แล้วครับผมได้แล้วก็เลือกคือโคตรเซียนนะครับนี่แหละครับการอ่านเขากระเดาไว้หานะครับพยายามดูหลายๆคลิปนะครับผมจะได้วิชากลับไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้แหละครับผม